น้องโปรดมาแล้วน้องโปรดมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย พี่ปื้มมา ครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามไรเดอร์คิด สนามปั่นจักรยานของเด็กๆนั่นเองไปพร้อมแล้วไปกันต่อเลย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีเร็ก ทีเล็กจับเด็กๆทำไม ทีเล็กปล่อยเด็กๆเถอะ ขอโอกาสเด็กๆหน่อยได้ไหมทีเล็ก
ได้ให้โอกาสหนีซีเล็กให้ได้2 รอบ
เฮ้ยทีเล็กให้โอกาสในการหลบหนีด้วยจักรยาน2 รอบพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลย ทีเล็กเอาจริงแล้วนะไปไปไปดูครับ จะเอาชีวิตรอดจากเจ้าทีเล็กได้หรือเปล่า ทีเล็กมาแล้วไปเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวสามารถตัดได้ด้วย
เร็วเร็วพี่ปื้มเร็ว เร็วน้องโปรดเร็วพี่ปื้มเร็ว ทีเล็กตามตูดมาแล้วมาแล้ว วู้ฮู้ ทีเล็กจะจับได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้พี่ปื้มไวกว่าเยอะเลยโอ้ พี่ปื้มสู้ๆไหวไหมทีเล็ก เปลี่ยนแผนไหม
ข้าเปลี่ยนที่ดีกว่า
โอเคโอเคตรงไหนอะ
ไปแอบในหลุมตรงนี้ดีกว่า
โอเคโอเคโอเค โอ้ไม่ได้นู่นน้องโปรดมาแล้วน้องโปรดมาแล้วเอาให้ได้นะ น้องโปรดทีเล็กอยู่ตรงนั้น โอ้โน น้องโปรดโดนทีเล็กจับจนได้นะครับ บอกเลยวันนี้ใครโดนทีเล็กจับจะอดกินไอติม น้องโปรดเสียใจไหมอดกินไอติมเลยทำยังไงดีถูกทีเล็กจับได้ซะแล้ว ทีเล็กตัวนี้โหดซะด้วย พี่ปื้มทำไงน้องโปรดเสียใจมาก ที
เดี๋ยวพี่ปื้มช่วยเอง
ช่วยยังไงอะ
มาทีเล็กมาแข่งกับพี่ปื้มเลย
พี่ปื้มจะเป็นคนช่วยน้องเองใช่ไหม
ใช่
ถ้าพี่ปื้มชนะในการแข่งขันครั้งนี้ น้องโปรดจะได้กินไอติมด้วยนะทีเล็กโอเคไหม โอเค นี่จุดสตาร์ทนะครับจุด finish อยู่ตรงนู้นโอเคทุกคนเตรียมตัวฟังสัญญาณ1 2 3ไปไปทีเร็กทีเร็กเอาจริงด้วยทีเร็กเอาจริงด้วยไปเร็ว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 โอ้โหจักรยานขาไถพี่ปื้มไวมากน้องโปรดตามมา ทีเร็กเป็นอันดับที่3โอ้พี่ปื้มเข้าโค้งนู้นไปแล้วครับ โอ้โหทีเร็กช้ามากทีเร็กช้ามาก โอ้โหพี่ปื้มไปครึ่งสนามแล้ว เร็วน้องโปรดเร็วทีเร็กจะแซงแล้วนะ เร็วเร็ว น้องโปรดเร็ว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 ทีเร็กจะแซงแล้ว โอ้โหพี่ปื้มเข้าวงในแล้ว เร็วเร็วเร็ว ทีเร็กทีเร็ก ทีเร็กวิ่งคอยคุมน้องโปรดอยู่นู้นพี่ปื้มเข้าโค้งเข้าโค้งแท็กสูงมาก มาเลย เร็ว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  เร็ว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  finish ยัง finish แล้ว น้องโปรดก็ finish แล้ววนเข้าสนามในกันเลยทีเร็กมาเป็นอันดับโหล่นะครับ โอ้โห เหนื่อยมากเหนื่อยมาก ขนาดพ่อไม่ได้แข่งด้วยพ่อยังเหนื่อยเลยอะ น้องโปรดเหนื่อยแล้วอะ
โอเค
โอเค วันนี้พี่ปื้มชนะนะครับแข่งแทนน้องโปรดได้นะครับโอ้โห อ้าว เรามารับรางวัลกันดีกว่า ไปเลือกไอติมกินกันดีกว่า
ซื้อมาให้ทีเล็กด้วยนะ
ทีเล็กก็อยากกินไอติมด้วยเหรอโอเค ได้แล้วครับไอติมน้องโปรดหนึ่งท่านโอ้โหน้องโปรดแบบว่าชื่นใจเลยอ่ะพี่ปื้มเป็นผู้เสียสละแข่งแทนน้องได้ด้วย นี่ของพี่ปื้มนะทีเล็ก กินไอติมเป็นด้วยเหรออุ้ยทีเล็กกินไอติมเป็นด้วยเด็กๆป้อนไอติมทีเล็กหน่อยเร็ว
เอ้ยชีเล็กมีสองอันเลย
เนี่ยทีเล็กตัวใหญ่ต้องกินไอติมเยอะๆกินแบบอันใหญ่ๆเลย
เลย
เขาต้องอ้าปากข้างบนไม่ใช่เหรอทีเล็ก <laughs> อ้าแบบนั้นกินไม่ไหวใช่ไหมข้างหลังก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับสนามทรายสนามปีนป่ายด้วย พี่ปื้มป้อนพี่ปื้มป้อนไอติมเม็ด ทีเล็กกินได้ไหม ทีเล็กบอกไม่ได้ <laughs> ระวังจะหกนะพี่ปื้มนะเดี๋ยวกินไอติมเสร็จเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันอีกเล็กๆน้อยๆนะครับระหว่างพี่ปื้มกับน้องโปรดด้วยจักรยานอะไรดีวันนี้
จักรยานปั่น
ขาไถนะ
พี่เราปั่น
น้องโปรดมีขาไถอ่ะขาไถ vs ขาไถดิ
ไปเอา
ขาไถ vs ปั่นนะ
เออ
โอเค เดี๋ยวขอน้องโปรดกับพี่ปื้มกินไอติมแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ final run ระหว่างจักรยานขาไถ vs จักรยานปั่นนะครับระหว่างพี่ปื้มน้องโปรดพร้อมแล้ว1 2 3ไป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 โอ้โหน้องโปรดแซงอยู่โอ้โห พี่ปื้มนำไปหนึ่งช่วงครับรถ น้องโปรด น้องโปรดสู้เขา ครับ โอ้พี่ปื้มนำอยู่ครึ่งสนามไปแล้วน้องโปรดสู้เขา โอ้โห น้องโปรดมาแล้ว พี่ปื้มบอกพี่ปื้มรอไปทางไหนต่อครับพี่ปื้มครับ น้องโปรดลงทางลัดเลยเราลงทางลัดเลย ในช่วงปั๊มแท็กแล้วโอ้ยเสียอาการนิดนึงเสียอาการนิดนึง โอ้ตีโค้งพี่ปื้มขึ้นโค้งสูงน้องโปรดตีวงใน ปื้มบอกลงทางนู้นแล้ว โอ้ เกิดอุบัติเหตุพี่ปื้มเกิดอุบัติเหตุ emergency ด่วนเลยน้องโปรดล้ม น้องโปรดทางไหนดีทางนี้ครับมา โอ้ น้องโปรดมีสปิริตนะครับถึงจะล้มแต่ก็ขี่ไปเข้าเส้นชัยจนได้นะ พี่ปื้มไล่มาแล้ว โอเค ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านสามารถเข้าเส้นชัยได้เลยนะครับ สนามนี้เขาเรียกว่าสนามอะไรอ่ะ รู้จักลูกระนาดใช่ไหมเนี่ยเป็นคลื่นนะเนี่ย ทุกคนเห็นหรือเปล่า เนี่ยตรงนี้เป็นคลื่นนะ ใช่ไหมเนี่ย เป็นคลื่นเล็กๆ <laughs> เกือบปาดหน้ากันแน่ มีน้ำใจเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับทุกคน โอ้ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็สนุกสนานกับการวิ่งเล่นกับเจ้าทีเร็กได้กินไอติมด้วยได้แข่งกับน้องโปรดด้วยที่สนามไรเดอร์คิดเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป
มาดูครับระหว่างการวิ่งกับจักรยานเด็กๆให้พี่ปื้มน้องโปรดออกตัวก่อน10 วินาทีพร้อมยัง
มาแล้ว
1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป
มา
แซงแล้วเพื่อนแซงแล้ว แซงแล้ว
เข้ากัน